สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่กล่องสุ่ม Molly ครับ เฮ้ย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่กล่องสุ่ม Molly ครับ พวงกุญแจนะครับ ก็มันจะมีในกล่องนะครับ ข้างกล่องมันจะมีสี มีเหลือง ฟ้า แล้วก็สีแดง แต่จุดประสงค์ที่ผมอยากได้นะครับ ก็คือ สีแดง เพราะฉะนั้นเปิดกันเลย เฮ้ย โอ้ สีแดงวัยรุ่น สีแดง นี่แหละสีนี้แหละที่ผมอยากได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าพลาดคลิปหน้านะครับ จากช่อง RAN NING เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ